สวัสดีค่ะ 2 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง อีกจักหน่อยก็ได้ลงพุ้นล่ะ จักหน่อยก็ลง สิได้เอาบ้านอีกบ้านหนึ่งขึ้นแทนเลย บ้านหนึ่งขึ้นไว้ นี่ก็สิเอา สวัสดีค่ะ 6 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง 6 ล้านดวงใจ 6 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ขอบคุณ FC ทั้ง 6 ล้านดวงใจ สวัสดีค่ะ Love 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 love. Hello everyone for watching. Thank you so much. Welcome the my house Duangduean. Thank you. Love love. ขอบคุณ 4 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ขออนุญาตลงไลฟ์เด้อ ขอบคุณลุงอึ่ง ขอบคุณนั่น คุณนั่น มีไผแน่นอนนี่เนาะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณน้อง อิหยังแน่เนาะ บัดนี้เนาะ เขียนไว้นี่ เลื่อนขึ้นไป ขึ้นไป ชื่อว่าหยังเนาะ คุณนิโค ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณลุงสมพงษ์เด้อ ลุงสมพงษ์ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณน้องอันวินนี่เด้อ วินนี่ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณลุงสมพงษ์ ขอบคุณน้องวินนี่ ขอบคุณคุณนิโคไทย Thank you you so much.
My friend thank you ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้องนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกข์อย่าพานมารอย่าต้องเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนา โชคดีมีชัยตลอดไปสุขภาพแข็งแรงสุขคนทั้งครอบครัวเด้อพี่น้องเอ้ยไว้เจอกันไลฟ์หน้าไลฟ์นี้ก็สวัสดีค่ะ Good night bye see you next time ขอบคุณหลายๆเด้อนี่แม่นอันนั้นแล้วเนาะคุณลุงอ้าวน้าติดเคียนสวัสดีค่ะข่อยกำลังว่าสิลงไลฟ์ <laughs> น้าติดเคียนสวัสดีซุคนเด้อน้าติดเคียนว่า <laughs> ข่อยบ่เห็นเจ้าข่อยกำลังว่าสิ <laughs> ลงไลฟ์เจ้ามาพอดี <laughs> ข่อยยังรีดผ้าบ่ทันแล้วอยู่รีดผ้าแล้วข่อยว่าสิไปอาบน้ำอาบน้ำมาแล้วก็สิเฮ็ดคลิปลงจักหน่อยข่อยก็สินอนแล้วข่อยอยากนอนแรงแรง <laughs> มื้อวานข่อยไปเติมเงิน100เลยเอาไปต่อสมาชิกให้เจ้ากับไปให้ผู้กอง ไปเห็นหม้องหยอดเงินเข้าเติมบ่เห็นของผู้กองแหมเห็นตั้งแต่ตัวเอสซื่อๆอันสมัครสมาชิกข่อยล่ะบ่เห็นจักอยู่หม้องใดบัดข่อยเคลียร์ไปเคลียร์มามื้อนี้ข่อยจั่งค่อยไปเห็นนะข่อยสิจนว่าเงินเบิดแล้วข่อยสิไปเติมมาใหม่อยู่หวัดดีเด้อ5 ล้านดวงใจลุงมิตรก็บ่ทันไปเติมให้เลาอยู่เงินน้อยน้ำน้อยหอยไต <laughs> จั่งว่ามื้อวานนี่ก็เว้าเรื่องน้องข่อยเนาะบัดนี้ทางพระอาจารย์เพิ่นว่าอยู่วัดอันหยังเนาะโทรมาหาแม่ข่อยข่อยเลยโทรไปว่าเพิ่นอยู่วัดหยังล่ะแม่ซั้นดอกเพิ่นเอาน้องเราไปเพิ่นอยู่วัดป่าเทพนิมิตรปทุมธานีพะนะอันพระอาจารย์เพิ่นโทรมาบอก